ของทีมทนายรองสุรเชษฐ์ ดูแล้วมันไม่ได้เกี่ยวข้องหรืออะไรเป็นเส้นทางเก่าๆยืนยันว่ารองสุรเชษฐ์บริสุทธิ์แต่กลับมาทิ้งบอมว่ามีพลตำรวจ
ขอ
ต่อเต่า
คือถามว่าพี่คุยกับทีมงานของพี่โจ๊กไหมก็มีการคุยกันหลายหลายอย่าง คือทิ้งบอกว่าพี่บอกแล้วว่า เส้นทางการเงินพวกนี้นะครับมันเป็นหลักฐานทางวิทยาศาสตร์มันสามารถตรวจสอบได้ทั้งหมดคนจะทำอะไรก็ได้ นะที่จะบอกว่าเส้นทางนี้การใช้จ่ายส่วนตัวเหมือนพี่น้องนักข่าวถ้ามีบัญชีอันหนึ่งมันแตกไปญาติพี่น้องเราโอนเงินให้ พี่น้องเราให้ญาติเรามันก็เป็นการค่าใช้จ่ายส่วนตัวมันเป็นเส้นทางการเงินแต่เส้นทางพวกนี้มันมีสิ่งไหนไหมที่มันเป็นเกี่ยวกับบัญชีม้าหรือเกี่ยวกับการความผิดที่เกี่ยวกับเว็บพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายต่างๆที่มันมาเชื่อมโยงอันนั้นเป็นหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ที่เราสามารถตรวจสอบได้อยู่แล้วมันไม่มีทางที่จะแก้ได้หรอกอย่างนี้นะ
แต่มันลักษณะเป็นการกล่าวอ้างว่าลองฟอฟัน มีการทำธุรกรรม โยงไปยังญาติพี่น้องนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่
อ๋ออันนั้นก็ไปอันนี้เราต้องตรวจสอบก็ข้อมูลตัวเนี้ยเอามาพี่ก็เดี๋ยวให้ทีมงานว่าข้อมูลตัวเนี้ยเอามาจากไหน ถูกไหมครับข้อมูลนี้ผ่านการตรวจสอบการทำของเจ้าหน้าที่ตำรวจไหมเพราะมันมีขั้นตอนของ การทำข้อมูลเส้นทางการเงินพวกนี้ทำถูกต้องไหมถ้าเขาได้มาอย่างถูกต้องหรือมีอะไรเราก็ส่งคนไปตรวจสอบแล้วเอาข้อมูลพวกนี้มาตรวจสอบถ้ามันเป็นจริงพวกนี้พี่บอกแล้วไงว่ามันเป็นเส้นทางวิทยาศาสตร์คุณก็ต้องตอบประเด็นที่ข้อสงสัยใช่ไหมถ้าเราตอบได้มันก็คือตอบได้
แต่กล่าวอ้างว่าบุคคลเหล่านี้มันไปเกี่ยวพันกับเว็บพนันแต่พนักงานสอบสวนกลับไม่มีการแจ้งข้อกล่าวหากับกลุ่มคนเหล่านี้เพียงแต่ว่ามาเลือกแจ้งข้อกล่าวหากับรองสุรเชษฐ์
อันนี้เราก็ต้องไปตรวจสอบแล้วก็เดี๋ยวดูที่ว่าจะดำเนินการยังไงเรามีทีมที่เราต้องไปตรวจสอบเรื่องนี้ที่ต้องสั่งไปตรวจสอบเรื่องข้อร้องเรียนของทีมทนายอยู่แล้วแล้วก็ต้องเชิญทีมทนายที่มีการพูดเรื่องนี้เอามาแต่ถ้าระบุมาเลยคือถ้าคิดว่ามันผิดจริงหรือว่ามั่นใจ คุณก็ระบุมาเลยใช่ไหม มากล่าวอ้างเนี่ยมันทำให้เขาเรียกว่า ความด้อยค่าทางสังคมมันไม่ถูกหรอกก็พูดก็พูดกันมาเลยสมมติว่าใครผิด เส้นทางการเงินมันเป็นหลักฐานสำคัญ จะมี4เส้นก็ร้องเข้ามาเราก็ดำเนินการตรวจสอบให้ทั้งหมดก็ให้เวลาพี่ตรวจสอบก่อนนะพี่ก็เพิ่งฟัง
โดยเฉพาะผู้การนำเกียรติระบุว่าพันตำรวจเอกดอเด็กมีการ ทำผิดกฎหมายแล้วโอนสตังไปให้นายตำรวจหญิงสองท่านที่มีความสัมพันธ์เกี่ยวกับนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่ในการกระทำความผิด
ดอเด็กไหนอะใครดอเด็ก
พันตำรวจเอกดอเด็ก
ก็ดอเด็ก ก็นี่ไงก็บอกเลยก็ พี่นำเกียรติท่านผู้การนำเกียรติก็ต้องบอกเลยว่าดอเด็กเนี่ยใครพี่ก็บอกได้กอไก่ดอเด็กนอหนูท่านถ้าคิดว่าพยานหลักฐานมันชัดเจน ก็ว่ากันมามันก็มีการตรวจสอบอยู่แล้วข้อมูลพวกนี้ใช่ไหม
โดยระบุถึงขั้น มีความสัมพันธ์เกี่ยวข้องกับ พลตำรวจ อักษรย่อต่อเต่า
ใครก็กล่าวอ้างได้นะก็บอกไว้ถ้าทางชัดเจนก็ว่ากันมาเลยพวกนี้มันตรวจสอบได้ไม่ต้องห่วงเรื่องนี้เราต้องมาตรวจสอบอยู่แล้ว
แต่การที่มองว่าไม่ได้รับความเป็นธรรมเลือกปฏิบัติเฉพาะ พนักงานสอบสวนเลือกปฏิบัติเฉพาะกลุ่มคนบางกลุ่มแต่ไม่กระดำดานบางกลุ่มเนี่ยตรงนี้เราจะให้ความเป็นธรรม
ก็อันนี้ก็เราต้องเรียกพนักงานสอบสวนก็ต้องดูว่าเห็นไหมว่าเราก็ต้องเรียกมาสำนวนคดีก็ต้องมาคุยกันว่าให้มันมีไหมเส้นทางอยู่เราต้องตรวจสอบให้หมดเดี๋ยวถ้ามีหน่วยงานไหนหรือจะเลลงไปตรวจสอบพี่ต้องเรียกมาดูอยู่แล้วเดี๋ยวจะให้เขารายงานก่อนพี่ยังไม่ได้รับรายงานเลยก็ได้ฟังข่าวมาตั้งแต่เช้าพี่ยังไม่ได้ฟังอะไรเลย ขอให้ได้รายละเอียดก่อนแล้วเดี๋ยวพี่แจ้งอีกทีครับ
ที่ผ่านมาเนี่ยทางเจรมีการตรวจสอบ140 ล้านตอนนั้นท่านได้สั่งตั้งตรวจสอบข้อเท็จจริงไปมีการรายงานให้ท่านอย่างนั้น
คือตอนนี้ชุดที่อ้อกำลังสรุปสำนวนคดีเพราะทำกับอัยการคดีอุ้มหายกำลังทำอยู่คิดว่าน่าจะอาทิตย์นี้น่าเสร็จแล้ว นะครับเดี๋ยวรอรายงานก่อนนี้ยังไม่ได้รายงานขึ้นมา
ส่วนความขัดแย้งเบื้องต้นเนี่ยเขาระบุว่ามูลเหตุผู้การนำเกียรติระบุว่ามันเป็นเรื่องของ140 ล้านเป็นเรื่องของกำนันนกและเป็นเรื่องของ
ไม่ได้เกี่ยวเลยไม่ได้เกี่ยวเลยครับเพราะว่า กำนันนกเนี่ยบชก.ทำนั่นพี่อ้อชุดพี่อ้อเป็นคนไปทำ140 ล้านมันหลักฐานมันชัดเจนพี่บอกว่าใครผิดก็ว่าไปตามพยานหลักฐานเราไม่มีการกลั่นแกล้งใคร ใช่ไหมพยานหลักฐานมันชัดเจนครับยังไงก็ต้องต่อสู้ในถ้าคุณไม่ได้รับความเป็นธรรมก็ต่อสู้ในชั้นศาลกระบวนการยุติธรรมมีขั้นตอนอยู่ ของพวกนี้มันกลั่นแกล้งกันไม่ได้หรอกมันจะกลั่นแกล้งเพื่ออะไรพี่ถามเลย ยิ่งตัวพี่จะไปกลั่นแกล้งแล้วพี่เป็นผบ.พี่จะกลั่นแกล้งเพื่ออะไรพี่ถามเลยมันไม่มีหรอกครับแล้วขณะพี่ถึงมองเลยว่าจะเอา